โอ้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 นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้ขยับตัวไม่ได้ ทุกคน ช่วยด้วยชายก็อยู่ที่ไหนน่ะให้ตายเถอะชายก็ถูกจับตัวมาเหรอเนี่ยโดนลักพาตัว ตอนนี้ชายก็อยู่ที่ไหนทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยสิ โอ้ตายแล้วตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชายเกิลกันแน่เนี่ย ขยับตัวไม่ได้เลยนะ โอ้ยโดนรัดให้ตายเถอะ
ฮัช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 
โอ้โอ้ โอ้
ชายเกิลฉันมาช่วยแล้ว
บันนี่ โอ้
ฉันจะปลดปล่อยเธอออกจากพันธนาการเด็ด
ช่วยฉันด้วย ฉันถูกรัด
ตรงนี้ออกเอง
ยาย
นี่ ในที่สุดเธอก็หลุดออกจากพันธนาการ
โอ้ฉันไม่รู้เลยว่าใครจับฉันมาที่นี่น่ะแล้วเธออยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ
เดี๋ยวเธอเห็นสถานการณ์ข้างนอกเธอจะรู้เองแหละ
โอ้แต่ข้างนอกมันมีอะไร
เร็วชายเกิล
โอ้เย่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 พาฉันออกไป ในที่สุดฉันก็ออกมาได้แล้วน่ะ
ไป
โอ้นี่เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ไปไหนน่ะ
หลงทางเล็กน้อย
ทางนี้
โอ้โอ้
go go
นี่ฉันถูกจับมาที่น่ะ
เร็วๆ
ให้ตายเถอะผัดกันเป็นผู้ประสบภัยหรือยังไงกัน
ช่วยด้วย
<laughs>
ชายเกิลเราแข่งกับเวลาอยู่นะช่วยด้วย
มันมีเวลาอะไรอยู่เดี๋ยวฉันว้าว
ชายเกิ ลเรียบร้อย นั่นไงมันมาด้วยเลย
ว้า
ว่า
ว
นี่ไงเจ้าตัวการที่ฉันบอกนะกระโดดหนีอ่ะ
โอ้ในที่สุดฉันก็รู้แล้วว่าใครกันจับเรามาน่ะ ไต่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ ฉันก็ขึ้นมาได้แล้วว่าแต่บันนี่อยู่ไหนแล้วน่ะ เอ้า เอ๋ ไม่อยู่แล้วแฮะแล้วระหว่างที่ชัยก็สลบไปมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยเป็นงงอีกแล้วนะอย่าบอกนะหรือว่าบันนี่ถูกจับไปแบบที่ชัยก็ถูกจับเมื่อตะกี้ถูกจับไปในห้องดำห้องลับ ให้ตายเถอะ เราจะต้องเอาชีวิตรอดจาก เจ้าลาบูบู Secret ตัวปลอมแถมยังต้องเอาชีวิตรอดจากใครก็ไม่รู้ที่พร้อมจะลักพาตัวเราตลอดเวลาน่ะ เอ๊ะเขาวงกตนี้ไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่แฮะ แล้วชัยก็จะออกถูกไหมเนี่ยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชัยก็ด้วยการกดไลค์ เอ๊ะ กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยน่ะนี่มันตู้อะไรน่ะห้องแห่งความลับหรือเปล่า ต้องเป็นตู้แห่งความลับแน่ๆเลยโอ้ ฮ่า มีโผล่มาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่งั้นชัยก็ไปแอบอยู่ในตู้ก็ได้ เออ แต่ สงสัยแอบไม่ทันน่ะ โอ้ รอบนี้เกิดใหม่แล้วแต่ว่าก็ยังอยู่ในเขาวงกตอยู่ดีอุ๊เกิดใกล้ๆ เกิดใกล้ๆตู้ไม้นั้น กับร่างเดิมของชายเกิล แต่ว่าเจ้าลาบูบู Secret ตัวปลอมไม่อยู่แถวนี้ ชึบชึบ ฉันก็ควรจะขนไม้นี้ไปด้วยดีไหมนะเผื่อแบบว่าถ้ามันมาเมื่อไหร่ฉันก็จะได้หลบเข้าไปในนั้นทันที หนักเหมือนกันนะเนี่ยแล้วทำไมฉันก็จะต้องขนมันไปตลอดทางด้วย เหมือนมีเสียง เว้ยแอบ
เสียงอะไรน่ะ
แอบแล้วไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ว่าฉันอยู่ในนี้
ไม่มีคนอยู่ในนี้แฮะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ้าใครขอ
โอ้เสียงอะไรน่ะ
ลืมไปว่าต้องเงียบ
โอ้เจ้าลาบูบูอยู่ข้างหน้านี่
โอ้
วายไปก่อนละกัน
แอบอยู่ในนี้ไม่มีใครเห็นจริงๆด้วย ไม่มีใครเห็นจริงๆงั้นชายก็ว่าชายก็ควรจะต้อง
มันจ้องแฮะ
ชายก็ควรจะต้องออกไปเพื่อเดินทางต่อแล้วแหละ ชึบ
โอ้
โอ้ โอ้ออกจากตู้ไม่ได้ ช่วยด้วย
เสียงใจเกิลดิเอาตู้ไป
ออกจากตู้ไม่ได้ถูกขังโอ้ตายตายเธอมันเกิดอย่างนี้ได้ยังไงกัน ช่วยชายเกิล
กระโดด
ตายแล้วโอ้รู้สึกลอยแปลกๆชายเกิลขังตัวเองไว้ในตู้เหรอเนี่ย ลืมเอากุญแจมาใส่ไปด้วยโอ้ยตายเถอะเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกัน เป็นเพราะเป็นผู้ประสบภัยตลอดเวลาเลยนะ ช่วย
เออ
เย้ยออกจากตู้ได้แล้
เย้ในที่สุดก็เจอแล้วชายเกิลนี่เองที่อยู่ในตู้น่ะก็ได้คิดว่าใครที่แท้ก็ชายเกิล
ว ฉันคิดว่าฉันจะออกจากตู้ไม่ได้ซะแล้ว เป็นตู้ปิดตาย ฉันเกือบเป็นผีตายตาตู้คาตู้
โชคดีนะที่มันกระโดดสูงได้น่ะ
โอ้เขายังชั่ว เชิบ
เชิบ
โอ้
ไปแล้วขึ้นหอคอยดีกว่า
เชิบ
คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย ฉะนั้นแล้วมาที่เอาตัวรอดคนเดียวดีกว่า
ไอ้แต่เธอจะหัวหายนะ
ไม่สนใจหรอก
แต่ฉันขอบคุณเธอมากเลยที่มาเอาฉันออกจากตู้นะทั้งที่ฉันเข้าไปเอง
โอ้มันอยู่นี้นี่
เอ๋ ไปต่อสิ
โอ้ตายแล้วตายแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วว้ายรีบวิ่งก่อน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วจริงด้วยไม่มีตู้ให้แอบแล้วด้วยนะโอ้ตายแล้วตายแล้วโดดหนีโดดหนีโดดหนีชื่อโดดหนีโดดหนีโดดหนี
เฮ้ย โอ้เย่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 ไปทางไหนดีอะ
ชื่อ โดดลงมาแล้วมาแล้วหนึ่งสองฉันไปแล้วจ้า
เห็นหมดเลยอะ โอ้ยกระโดด โอ้โชคดีนะบันนี่อยู่ตรงนี้
โอ้ย อ้าว
ไปไหนละ
เอ๋
ว้ายมันมาแล้วเจ๊ก็อยู่ไหนน่ะ
เอ๊ะฉันรอดว้าวฉันเห็นมันกระโดด อ้าวอ้าว
อ้าวเรียบร้อย
อ้าวฉันโดนดักหน้าน่ะ
โชคดีนะ บอกแล้วสองคนเพื่อนตายนะ <laughs> โอ้
เฮ้ <laughs> ตายคู
บนกำแพงทำไมยังมันกระซวกได้นะงงมากเลยเนี่ย
่ ฉลาดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ว่าแต่เจ้าตัวนี้ น่าจะมาจากบริษัทด็อกเตอร์คอมพานีว่าแต่ด็อกเตอร์ใส่โปรแกรมอะไรลงไปเนี่ย
น้ำลายยืดแชร์
เอ้ยโอ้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 
อย่า
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้วเตรียมอาวุธ
อย่าวิ่ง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 สังเกตสิมันอยู่ไหนมันที่จะจัดการมันอย่า
เตรียมอาวุธ ส่องส่องส่อง ส่อง ส่อง เอ๊ะเอ๊ะ
อย่าวิ่งแบบรวดเร็ววิ่งแบบ
โอ้
นี่วิ่งแบบนี้วิ่งแบบนี้วิ่ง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 ้
โอ
วิ่ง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 
เหมือนจะได้ยินเสียงบันนี่แฮะ
วิ่งแบบดิจิตอล อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวิ่งแบบดิจิตอล
เอ๊ะ
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
เอ๊ะ
วิ่งแบบดิจิตอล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 
เอ๊ะได้ยินเสียงบันนี่แต่ไม่เห็นตัวเลยน่ะ
ฟับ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 วิ่งแบบดิจิตอล วิ่งแบบดิจิตอลว้า
โอ้ ส่วนชายก็ไม่เห็นมันไม่เห็นใครเลยได้ยินแต่เสียง
วิ่งแบบดิจิตอ
ชึบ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 
ล
เงียบสงบ เงียบสงบที่แบบว่า
ดิจิตอลดิจิตอล
มีแต่เสียงบันนี่ดิจิตอลดิจิตอลอะไร ชึบพึบพึบพึบ เราจะต้องออกไปข้างนอกให้ได้โอ้
ดิจิตอลถูกฆ่า
ตายแล้วฉันก็ได้ยินเสียงบันนี่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปโอ้บันนี่เป็นผู้ประสบภัยโอ้นี่มันหลุมที่ชายเกิลผ่านมาแล้วนี่นา เอ้าแล้วนี่ก็เป็นที่ที่ชายเกิลออกมาจากห้องขังโอ้
ว้า โอ้โหล่วงอีกแล้วอุตส่าห์วิ่งแบบดิจิตอลวิ่งแบบดิจิตอลอีกรอบฟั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 บเปิดประตู
จะ เอ๊ะ
คือประตูที่เราไปช่วยชายเกิลนี่นะถ้าเราลงข้างล่างได้ก็โอเคเลย
โอ้ไปด้วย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 โอ้ปิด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 
ฟ้าวิ่งแบบดิจิตอลเอ้ยมีตัวอะไรมา ไอ้ ชายเกิลดิ
ปิด
ปิดประตู
ชึบปึ๊บปิดแล้วปิดแล้ว
ดีมาก เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เอ้ยเปิดประตูแบบดิจิตอลดิจิตอลไม่เปิดแฮะเอิบกระโดดฟับมาก่อนชายเกิล
โอ้ เย้ยใครจะไปคนให้เธอไปคนเดียวแล้วฉันก็ไปด้วยสิเอา
วิ่งแบบดิจิตอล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 
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
วิ่งแบบดิจิตอลอุ้ยนี่มันห้องน้ำหญิงนี่
ปีนก็ได้แห
ใช่ใช่ไปแอบในห้องน้ำหญิงดีกว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนี้เป็นึผู้ชายนะ
ชึบในเมื่อปีนไม่ได้ช บ เชบ
โอ้มีแผงควบคุมด้วย
ลงมาแล้ว
เจ๋งแฮะแผงควบคุม
ทีนี้ชายก็เอาตัวรอดจากเจ้าลาบูบู ตัวปลอมได้แล้วนะสิว่าแต่บันนี่เธอไปไหนแล้วนะ เอ๊ะหายสาบสูญ อยู่ไหนนะ บันนี่กูกู โอ้ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบบันนี่กูกู เธอได้ยินฉันไหม เอ๊ะมีใครเห็นบันนี่บ้างน่ะ ฮัลโหลมีใครอยู่ในนี้ไหม ถ้ามีพูด1 2 3เงียบเชียว หรือจะไม่มีใคร ก็เอ้า ตู้แตก โอ้ เหมือนจะมีอะไรให้ใช้ก็เกิดตกใจ ฮะ ใช่ก็ว่า ใช่ก็ว่า ชึบ ฉันก็แอบอยู่เนี่ย อ้าวบันนี่เธอก็อยู่ในนี้เหรอโอ้ตายแล้ว
อุตส่าห์เงียบตั้งนานนะ
<laughs>
ชายเกิลเธอนี่มัน ปล่อยให้ฉันโดนเขมือบไปได้
เอ้ามันแต่มันไม่เห็นฉันแฮะ
ให้ตายเถอะ
โอ้รอดเฉย
แนวแนวแนว
ออกมาจากตู้ได้แล้วรอบนี้ไม่เป็นผีเฝ้าตู้แล้วน่ะ โอเค
เชฟบะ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 
ไปนะทุกคนเดี๋ยวฉันก็พาบันนี่ไปรักษาก่อนถ้าใครชอบ
ไม่ต้องบอกบันนี่รักษาบันนี่อยู่อย่างนี้แหละดีแล้วบันนี่ไม่โดนจัดการเชฟ
โอเค
บะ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 
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะ
กดด้วยนะ
ขอสัก 5,000 ไลค์ได้ไหมหรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเอา
6,000
6,000
7,000 8,000 กับ 10,000 โอ้สุดยอดไปเลยทุกคนกดมันแล้วนะ